สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับตรงกับวันที่ 4 เมษายนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือ map 16-3 มาแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Map 16 นะครับผมก็จะเป็นแผนที่นะครับที่มีไอเทมของ rank 10 ช่องที่ 6 มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เลยก็เป็นชิ้นสีม่วงเนาะ โอเคครับก็ตามธรรมเนียมของช่องผมนะครับก็คือ หลังจากที่มี map ใหม่มาเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ผ่านด่าน Hard นะครับ ผ่านด่าน Hard ด่านสุดท้ายของ map นั้นๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านระดับ normal แล้วก็ด่าน Hard ปกติได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเหลือด่าน 16-3 ที่ครับยังไม่ผ่านกัน โอเค ตัวแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยโทมินคุมะนะครับผม ตัวนี้นะครับจะทำ damage เวทสูงแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ทำ damage เวทเล็กน้อยแก่ศัตรู 3 คนนะครับ ด้านหน้า แล้วก็มี knockback ตัวละคร 1 ตัว อย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็แช่แข็ง แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนไหว นะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้องคูกะนะครับผม แล้วก็ตัวเยติมุกเกิลนะฮะที่โจมตีแบบโจมตีคนที่อยู่ตำแหน่ง 5 เลยนะครับผม สำหรับด่านที่ 16-3 ระดับ Hard นะครับ ก็แจกน้องเคียวกะนะครับ โอเค แล้วก็มีไอเทมชิ้นส่วน ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทีมที่ผมใช้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็อยู่ที่หน้า 16-3 ก่อนนะครับ ก็คือตัวละครที่ผมใช้เนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าผมดูจากเคลียร์ปาร์ตี้นี่แหละนะครับ ก็จะมี อันเนี้ยก็จะเป็นทีมส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะครับผมแล้ว อันนี้เพื่อนจริงๆเพื่อนๆสามารถกดดู replay ได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมก็เลือกที่จะใช้ทีมนี้นะครับผมก็คือ คูกะ จุน คาโอริ โนโซมิ แล้วก็มาโคโตะนะครับ ที่ผมเลือกใช้ คูกะแทนพุดดิ้งนะครับ เพราะว่า ตัวเคียวกะเนี่ยมัน มี damage เวทที่รุนแรงครับ ผมกลัวแบบกดจังหวะพลาดนะครับ แล้วกลายเป็นว่า พุดดิ้งโดน damage ของเคียวกะเต็มๆนะครับ ซึ่งถ้าโดนเต็มๆหนึ่งครั้งเนี่ยมัน ตายได้เลยนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกคูกะครับ ทำไมนะครับ pattern รอบนี้ถึงใช้ 3 แทงด้วยกันนะครับแถมแทงตัวที่ 3 เนี่ยก็เป็นโนโซมิด้วยนะครับ คือถ้าใครนะครับได้ลองเล่นไปสัก 2-3 รอบเนี่ยจะเห็นจะมีอยู่ช็อตหนึ่งครับที่ตัวบอสหมีเนี่ยมันจะจาม 2 ทีติดเลย พอจาม 2 ทีติดปุ๊บนะครับตัวเคียวกะเนี่ยมันจะกด ulti ทันทีทำให้ตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 เนี่ย ที่เป็นน้องคาโอริจะตายทันทีเลยถูกไหมครับในหลายๆ comp เนี่ยก็เลยมีการแก้ปัญหาโดยการใส่ โนโซมิมาอีกคนนึง โดย step ในการกดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้ดูในคลิปของผมนะ ก็คือบอสจะจามครั้งที่1เนี่ยใส่คูกะก่อนนะครับผม แล้วบอสกำลังจะจามครั้งที่2ผมถึงกด ulti ของโนโซมิ พอกด ulti ของโนโซมิเนี่ยโนโซมิมันมี skill ในการยั่วยุถูกไหมครับ พอเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ตัวบอสเนี่ยมันก็เลยจะจามแทนที่จะจามใส่จุนนะครับ มันก็จามใส่โนโซมิแทนทำให้โนโซมิเป็นคนปิวกระเด็นแทนนะครับผม แล้วช็อตต่อไปเนี่ยพอน้องเคียวกะนะครับกด ulti เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเคียวกะกด ulti ใส่จุนแทน ซึ่งแน่นอนครับจูนมี passive skill ที่ถึกเวทอยู่แล้ว ก็เลยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ทีมนี้นะครับจะสามารถผ่าน ด่าน 16-3 ระดับ Hard เนี่ย ได้ 3 ดาวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค ช่วงแรกๆนะครับ เราก็ถ้ากด UB ได้ก็กดไปก่อนนะครับ จนกระทั่งนะครับเหลือ monster ตัวสุดท้ายเนี่ย เราก็ไม่ต้องรีบกด skill อะไรนะครับ ก็ปล่อยให้ตีไปเรื่อยๆ เพราะว่าจูนหรือตัวโนโซมิเองเนี่ยมีความสามารถในการ heal เพื่อนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการฟื้นให้เลือดกลับมาเต็มหลอด พร้อมรบในสนามถัดไปด้วย เนี่ยครับ ก็คือผมจะไม่กด UB เลยนะ มันเป็นการฟาร์ม UB รูปแบบหนึ่งด้วยครับ โอเค จบ wave 1 wave 2ก็ทำแบบเดียวกันครับ ก็ กด UB อะไรได้ก็กดไปเลยนะครับ ยังไม่ต้องคิดอะไรนะครับ <coughs> จนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายเนี่ย เราก็ไม่ต้องกด skill อะไรแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ตีตามปกติเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอบอสกัน อันนี้นะครับที่ผมกด ulti ของโนโซมิก่อนเนี่ย เพราะโนโซมิอ่ะมันจะช่วย buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะ แบบที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับ โอเค ก็จัดการ ตัวแมวน้ำ <laughs> แมวน้ำแล้วกัน จัดการแมวน้ำได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กดคูกะนะครับ คูกะโดนเป่าไปแล้วเห็นปะ เนี่ยครับ จังหวะที่คูกะโดนเป่านะครับ ผมกด ulti จุนนะครับ เพื่อให้จุนเนี่ยรับ damage แทน ดูดซับเลือด ฟื้นเลือดแทนนะครับ ไม่ต้องเสียหายอะไรเยอะ เราก็เจาะเกาะบอสไปครับ ตอนนี้บอสใช้ skill หมู่แล้วนะครับ เราก็ใช้คาโอริชกสวนนะครับ จังหวะนี้แหละครับ ผมเลยกด ulti ของโนโซมินะครับ เพราะบอสกำลังจะจามนะครับ แล้วก็เคียวกะกด ulti ทันทีเห็นไหมครับ ผมก็เลยให้ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย เคียวกะมันก็เลยโจมตีใส่จุนแทน โอเคครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ โอเค ติด cri ด้วยครับ บอสตายเลย อันนี้เราก็ปล่อยนวดนะฮะ น้องเคียวกะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อันนี้เราก็จัดเต็มครับ ตีตำแหน่ง 5 ดีนัก นี่แน่ โอเค เรียบร้อยครับผม ก็ ไหนเรามาดู damage กันดีกว่าครับ คาโอริจัดไป 601,000 เลยนะครับผม โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การผ่านด่าน 16-3 ระดับ Hard นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ